สวัสดีครับ วันนี้ Stock Nova จะพาไปเจาะลึกหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีทางการเงิน ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในโลกของ AI และการปล่อยสินเชื่อ บริษัทนี้มีชื่อว่า Pagaya Technologies หรือ PGY บริษัทนี้ไม่ได้เป็นธนาคาร ไม่ได้ปล่อยกู้เอง แต่กลับสร้างรายได้มหาศาลจากการเชื่อมโยง ระหว่างผู้ให้กู้กับนักลงทุนสถาบัน ผ่านเทคโนโลยี AI อัจฉริยะที่คัดกรองคุณภาพสินเชื่อได้ดีกว่ามนุษย์หลายเท่า PGY เปลี่ยนข้อมูลมหาศาลให้กลายเป็นการตัดสินใจที่สร้างกำไร และนั่นทำให้คำถามสำคัญของเราในวันนี้คือ PGY หาเงินได้อย่างไร และทำไมบริษัทนี้ถึงกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดของวงการฟินเทคในเวลาไม่กี่ปี แต่ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่อง รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจทีมงาน Stock Nova ด้วยนะครับ มาต่อกันเลย PGY ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นธนาคาร แต่เป็นเครือข่ายทางการเงินอัจฉริยะที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี AI และ Machine Learning ภายใต้ระบบที่เรียกว่า Pagaya Pulse ซึ่งเปรียบเสมือนสมองกลางของระบบสินเชื่อยุคใหม่ มาดูต่อกันที่รายได้หลักของ Pagaya ค่าผ่านทางจากทั้งสองฝั่งของเครือข่าย Pagaya ไม่ปล่อยกู้เอง ไม่ถือสินเชื่อในงบดุลตัวเอง แต่กลับมีรายได้มหาศาลจากการทำหน้าที่ตัวกลาง ที่เชื่อมโยงผู้ให้กู้ และนักลงทุนเข้าด้วยกัน ผ่านระบบ AI ที่ชื่อว่า Pagaya Pulse รายได้ของบริษัทจึงมาจากค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นตลอดวงจรของธุรกรรมสินเชื่อ ค่าธรรมเนียมจากพันธมิตรผู้ให้กู้ เมื่อพันธมิตร เช่นธนาคาร สหกรณ์เครดิต หรือบริษัทฟินเทคใช้เทคโนโลยีของ Pagaya เพื่อช่วยประเมินลูกค้า ระบบ AI จะช่วยคัดกรองผู้ที่มีศักยภาพแต่เคยถูกปฏิเสธโดยโมเดลดั้งเดิมทำให้ผู้ให้กู้สามารถอนุมัติสินเชื่อได้มากขึ้น โดยไม่เพิ่มความเสี่ยง ทุกครั้งที่เกิดการปล่อยสินเชื่อสำเร็จ Pagaya จะได้รับค่าธรรมเนียมการให้บริการ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากมูลค่าสินเชื่อที่ปล่อยออกมา พูดง่ายๆก็คือ ยิ่ง Pagaya ช่วยให้พันธมิตรปล่อยสินเชื่อได้มากเท่าไหร่ รายได้ของบริษัทก็จะเพิ่มตามไปด้วยครับ นี่คือรายได้ก้อนแรกมาจากฝั่งผู้ให้กู้ ที่ต้องการใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและขยายฐานลูกค้า ต่อมาค่าธรรมเนียมจากนักลงทุนสถาบัน อีกด้านหนึ่ง Pagaya จะนำสินเชื่อที่เกิดขึ้นแล้วมาจัดกลุ่ม และแปลงเป็นหลักทรัพย์ที่มีสินทรัพย์ค้ำประกัน ซึ่งสามารถขายให้นักลงทุนสถาบัน เช่น กองทุนบำเหน็จบำนาญ กองทุนรวม หรือบริษัทประกัน เพื่อสร้างรายได้ระยะยาว ในกระบวนการนี้ Pagaya จะเก็บรายได้จากหลายส่วน ได้แก่ ค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการ จากการจัดตั้ง และดูแลสินทรัพย์ในพอร์ตของนักลงทุน และค่าธรรมเนียมตามผลงาน หากสินทรัพย์ที่ Pagaya จัดการ ให้ผลตอบแทนดีกว่าที่คาด บริษัทจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมตามผลงานนั้น กระบวนการนี้คล้ายกับการที่ Pagaya เปลี่ยนสินเชื่อให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์แห่งการลงทุนที่มีความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ ซึ่งช่วยให้นักลงทุนมั่นใจ ว่าพอร์ตสินเชื่อที่ซื้อไปผ่านการคัดกรองจาก AI ระดับสูงแล้ว หากมองในภาพรวม Pagaya ทำหน้าที่เหมือนทางด่วนทางการเงินที่เชื่อมทั้งสองฝั่งเข้าหากัน ฝั่งหนึ่งคือผู้ให้กู้ที่ต้องการปล่อยสินเชื่อให้ได้มากขึ้น อีกฝั่งคือนักลงทุนที่ต้องการสินทรัพย์ที่มีคุณภาพ และให้ผลตอบแทนคุ้มค่า ทุกครั้งที่เงินทุนเคลื่อนผ่านทางด่วนเส้นนี้ Pagaya ก็เก็บค่าผ่านทางในรูปแบบค่าธรรมเนียมทั้งสองฝั่ง จากข้อมูลปี 2024 ที่มีการประมวลผลสินเชื่อผ่านระบบกว่า 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี และขยายพันธมิตรอย่างต่อเนื่องกับผู้ให้กู้รายใหญ่ในสหรัฐ เช่น SoFi Upstart และ Ally Financial กล่าวได้ว่าโมเดลธุรกิจของ Pagaya คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินยุคใหม่ที่ทำให้ AI ไม่ได้เป็นเพียงแค่เทคโนโลยีเสริม แต่เป็นเครื่องจักรทำเงินตัวจริงในโลกฟินเทค และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่ทำให้ Pagaya สร้างรายได้อย่างมั่นคง และเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง คือสิ่งที่บริษัทเรียกว่า วงจรคุณธรรม ระบบนี้ยิ่งใช้งานมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น 1. ข้อมูลยิ่งมาก AI ยิ่งฉลาดทุกครั้งที่มีการขอสินเชื่อ และทำธุรกรรมผ่านเครือข่าย Pagaya ข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำกลับมาเป็นเชื้อเพลิงให้กับระบบ AI ของบริษัท ระบบนี้เรียนรู้จากข้อมูลจริงจำนวนมหาศาล เช่น พฤติกรรมการชำระเงิน ระยะเวลาในการกู้ ความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลทางเศรษฐกิจมหภาค และคุณภาพของสินเชื่อในอดีตในปี 2024 Pagaya มีฐานข้อมูลสินเชื่อมากกว่า 30 ล้านรายการ ที่ผ่านการวิเคราะห์โดยระบบของตนเอง ซึ่งถือเป็นขุมทองของข้อมูลที่ยากที่คู่แข่งจะลอกเลียนแบบได้ 2. ความแม่นยำที่เหนือกว่า เท่ากับการบริหารความเสี่ยงที่ดีกว่า ด้วยข้อมูลจำนวนมหาศาล และโมเดล Machine Learning ที่ถูกฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทำให้ AI ของ Pagaya สามารถแยกแยะความเสี่ยง ได้ละเอียดกว่าระบบประเมินดั้งเดิม ผลลัพธ์ก็คือผู้ให้กู้ได้สินเชื่อที่มีอัตราหนี้เสีย ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด และนักลงทุนได้รับผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ และคาดการณ์ได้มากขึ้น จุดนี้เองที่สร้างความได้เปรียบเชิงคุณภาพ ซึ่งคู่แข่งในตลาดฟินเทคทั่วไปยังตามไม่ทัน 3. ดึงดูดพันธมิตรและนักลงทุนมากขึ้น ก็เมื่อระบบของ Pagaya สร้างผลลัพธ์ที่ดีและแม่นยำขึ้นเรื่อยๆครับ บริษัทก็กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดพันธมิตรใหม่ๆเข้ามาในเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา Pagaya ได้ร่วมมือกับสถาบันทางการเงินชั้นนำของสหรัฐมากมาย รวมถึงกองทุนสถาบันการเงินระดับโลกหลายแห่ง ที่เข้ามาซื้อสินทรัพย์ในรูปแบบหลักทรัพย์ค้ำประกัน จากเครือข่ายของบริษัท พันธมิตรเหล่านี้ไม่เพียงช่วยขยายฐานธุรกิจ แต่ยังสร้างเครือข่ายข้อมูลที่ใหญ่และซับซ้อนยิ่งขึ้น ซึ่งกลับมาช่วยให้ AI ของ Pagaya ฉลาดขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับ และกลายเป็นวงจรที่ขับเคลื่อนการเติบโตอย่างยั่งยืน 4. การขยายผลิตภัณฑ์สู่ตลาดใหม่ Pagaya เริ่มต้นจากการให้บริการในสินเชื่อส่วนบุคคล แต่เมื่อโมเดลเริ่มประสบความสำเร็จ บริษัทได้ขยายสู่ตลาดใหม่ๆที่ใหญ่กว่า เช่น สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อบัตรเครดิตและการเงินผู้บริโภค การขยายนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มรายได้ แต่ยังช่วยเพิ่มความหลากหลายของข้อมูลในระบบ AI ของบริษัท ซึ่งส่งผลกลับมาช่วยให้โมเดลการประเมินสินเชื่อทุกประเภทมีความแม่นยำยิ่งขึ้น Pagaya สร้างระบบนิเวศทางการเงินที่ AI เป็นศูนย์กลาง และทุกการใช้งานจะทำให้ระบบแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ Pagaya สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน ไม่ใช่ด้วยการเพิ่มจำนวนธุรกรรมเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยคุณภาพของเทคโนโลยีที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา Pagaya แสดงให้เห็นถึงอัตราการเติบโตของรายได้ที่ร้อนแรงมาก อย่างต่อเนื่องจากการขยายพันธมิตรทางการเงิน และปริมาณสินเชื่อที่ไหลผ่านระบบ AI ของบริษัทเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ในไตรมาสที่ 2 ปี 2025 รายได้ของ Pagaya เติบโตขึ้นมากกว่า 30%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งสะท้อนว่าระบบ Pagaya Pulse ได้รับการยอมรับในวงกว้างมากขึ้น ทั้งจากผู้ให้กู้และนักลงทุนสถาบัน อย่างไรก็ตาม ตัวเลขกำไรต่อหุ้นในอดีตกลับยังติดลบ ซึ่งอาจทำให้นักลงทุนมือใหม่สงสัยว่าบริษัทนี้มันกำลังขาดทุนอยู่หรือไม่ ความจริงแล้วสาเหตุของ EPS ที่ติดลบในช่วงก่อนหน้านี้ ไม่ได้มาจากธุรกิจหลักที่ขาดทุน แต่เกิดจากค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่เงินสด เช่น ค่าตอบแทนพนักงานในรูปแบบหุ้น ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชี ที่เกิดขึ้นเมื่อบริษัทมอบหุ้นให้กับพนักงานหรือผู้บริหาร เพื่อรักษาบุคลากรคุณภาพในระยะยาว และค่าใช้จ่ายด้านการวิจัยและการพัฒนา หรือ R&D ครับเพื่อเร่งสร้างเทคโนโลยี AI และขยายโครงสร้างพื้นฐานทางข้อมูล ให้รองรับธุรกรรมขนาดใหญ่ พูดง่ายๆก็คือ Pagaya ยอมลงทุนในอนาคต โดยเร่งสร้างระบบก่อนเก็บเกี่ยวกำไรจริงในภายหลัง นักวิเคราะห์ใน Wall Street จำนวนมากยังคงมีมุมมองเชิงบวก โดยส่วนใหญ่ให้คำแนะนำซื้อ พร้อมคาดการณ์ว่ากำไรต่อหุ้นจะเป็นบวกตลอดทั้งปี 2025 ซึ่งถ้าหากเป็นจริง จะถือเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของบริษัท ตั้งแต่ก่อตั้งมาในปี 2016 จับตางบไตรมาส 3 10 พฤศจิกายนนี้ สิ่งที่นักลงทุนกำลังรอคอยคือ ผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2025 ที่จะประกาศในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ นักวิเคราะห์คาดว่า บริษัทจะรายงานรายได้และกำไรที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง พร้อมอาจเปิดเผยแผนขยายตลาดใหม่ในยุโรปและเอเชีย ซึ่งกำลังจะเป็นอีกก้าวสำคัญของ Pagaya ในการขยายเครือข่ายทางการเงินอัจฉริยะไปทั่วโลก ล่าสุด Pagaya ก็เพิ่งประกาศข่าวใหญ่ที่ช่วยต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นภาพของการเติบโตชัดเจนยิ่งขึ้นครับ นั่นคือข้อตกลงมูลค่าสูงสุด 500 ล้านดอลลาร์กับ Castle Lake LP ซึ่งเป็นบริษัทด้านการลงทุนทางเลือกระดับโลก ดีลนี้เรียกว่า Auto Forward Flow Agreement พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ Castle Lake จะเข้าซื้อสินเชื่อรถยนต์ที่มาจากแพลตฟอร์มของ Pagaya ด้วยมูลค่าสูงสุดถึง 500 ล้านดอลลาร์ และนี่คือดีลสินเชื่อรถยนต์ครั้งแรกของทั้งสองบริษัท สิ่งที่น่าสนใจคือการร่วมมือในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ในหมวดสินเชื่อรถยนต์เท่านั้น แต่ทั้งคู่ยังมีความสัมพันธ์ทางการลงทุนในสินเชื่อส่วนบุคคลด้วย ซึ่งหมายความว่า Pagaya กำลังสร้างเครือข่ายพันธมิตรทางการเงินที่หลากหลายขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งนี้คือหัวใจของความยั่งยืนทางรายได้ เพราะยิ่งมีพันธมิตรมากแหล่งเงินทุนก็ยิ่งมั่นคง Pagaya ผ่านช่วงเผาผลาญต้นทุนเพื่อสร้างเทคโนโลยีมาแล้ว และตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากเครือข่ายที่สร้างขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ EPS เคยติดลบในอดีต แต่ทุกตัวเลขกำลังสะท้อนว่าบริษัทกำลังเดินหน้าเข้าสู่ความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นทุกไตรมาสในโลกที่ AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมธุรกิจการเงินทั่วโลก Pagaya คือหนึ่งในตัวอย่างชัดเจนของบริษัทที่ลงทุนในอนาคต และตอนนี้อนาคตกำลังเริ่มตอบแทนคืนแล้ว Pagaya ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างวงจรคุณธรรมของข้อมูล ที่จะทำให้บริษัทแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ คำถามก็คือโมเดลธุรกิจที่พึ่งพาความฉลาดของ AI เป็นหลักแบบนี้ จะมีความเสี่ยงด้านการแข่งขัน หรือการกำกับดูแลอะไรบ้าง ที่นักลงทุนควรจับตามองในระยะยาว วันนี้มีเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม StockNova และพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ